พาย่าไปเที่ยวกัน
Been running from it,
โรลาเต้นะคะ เป็น signature ของทางร้าน
feeling something. Now I'm stuck here trying to get up
เย็นสบายสุดๆวันนี้ประสบปัญหาก็คือ map ผิด
Make you work, but I've been
One Day Trip in นครปฐมค่ะทุกคน ซึ่งที่แรกที่เราพามานะคะ เป็นนี่เลย กินเตี๋ยวชมทุ่งศาลายานะคะ ทุกคนไปดูกันเลย บรรยากาศนะคะก็จะเป็นแบบเนี้ยไม้ไม้สานๆแล้วก็มองเอ่อวิวของทุ่งนาไปนะคะทุกคน นี่ เขามีหลายโซนมากจ้าเขามีแบบด้านหลัง เขามีแบบโซนด้านหลัง แล้วก็ซุ้มๆแบบนี้ด้วย เราจะไปนั่งข้างหลัง เดินลงไปเลยจ้าเห็นไหมมันก็จะมีซุ้มๆแล้วก็ด้านหลังที่เป็นชมทุ่งนะคะทุกคนบรรยากาศก็คือดีมากแล้ววันนี้ท้องฟ้าเป็นใจสุดๆ ดู ไปจ้า นี่นะคะเมนูปลา หรือว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวแบบปกติก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็มันก็จะมีแบบเมนูแนะนำที่เป็นอาหารจานเดียวนะทุกคน ส้มตำส้มตำนี่หรือว่าเป็นแบบ feel feel นี้นะคะ ไข่ตุ๋นหม้อไฟทุกอย่างน่ากินมาก แล้วก็รวมถึงบรรยากาศที่ดีมากเช่นกันนะคะแป๊ะซะหรือว่าเอาเกยทุ่ง แต่ว่ามันน่าจะเหมือนกัน หรือว่าเอาลาบปลาช่อน หรือว่าปลากระพงโป๊ะล้ม ชิลมากทุกคนสบายมาก ลมเย็นสบายสุดๆดูสิสบายมาก ดูลม นี่ปลาหมึกผัดไข่เค็มเมนูแรกมาแล้วจ้า น่าอิสอยู่นะ เดี๋ยวมาชิมกัน
เร่งรีบ
เนาะ
ครับ จะได้ปิ้งกันตอนเช้าแล้ว
เขาให้
ได้ไปเรียนแล้วก็ทำงาน
อืมอืมอ๋อ
เพิ่งคุย
ปลาช่อนแปะซะใช่ไหม
ครับ
น่าอิสมาก นี่คืออยากกินมาสักพักแล้ว ตามหาอยู่ ว้าว กินได้เลยจ้า นี่น่ากินมาก อืม อืม อืมแซ่บอร่อย เปรี้ยวๆแซ่บๆอร่อยไหม อืมอร่อย
Few moments later.
อิ่มมากจ้ะทุกคน อิ่มมาก อร่อยทั้งสองอย่างเลยนะคะ ที่สั่งมา แล้วก็กินหมดด้วยนะทุกคน จะบอกว่าร้านนี้บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็อาหารอร่อย ถ้าใครกำลังมองหาแบบร้านที่กินกับที่บ้านหรือว่าครอบครัวอะไรเงี้ยนะคะ แนะนำร้านนี้เลยนะคะ กินเขียวชมทุ่งจ้า เดินไปเลยจ้า feel feel chill ๆนะดูสิ อาหารอร่อยมาก แล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน จะบอกว่าลมโกรกแบบเย็นสบายสุดๆไปเลย คือไม่อยากจะลุกเลย อยากจะนอนสักประมาณแบบ สาม ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เออ ชิลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดีมากเลย ใครที่หาร้านอะไรแบบนี้นะ แนะนำร้านนี้เลยจ้า นี่ มีปลาครับ อะไรว่าไป
เอาไว้เขาก็ย้ายใหม่
ทุกคนคะ วันนี้ประสบปัญหาก็คือ แมปผิดนะจ๊ะ ทุกคนต้องถามร้านดีๆเลย นี่คือแบบสองรอบแล้วคือมาผิดทาง สภาพ ไม่รู้จะได้ไปคาเฟ่กี่โมง จะถึงไหม แล้วมันไม่มีป้าย ตามแมปก็คือไม่ถูก ไปละ เราต้องตามพวกแก๊งนี้ไป เพราะว่าเขาก็จะไปคาเฟ่เหมือนกัน แล้วรอบแรกเราเขาก็ผิดเหมือนเรา จบ เก่งมาก <laughs> เพราะเราจะตามพี่เขามา ตลกตรงที่ทั้งแก๊ง สามสี่คันด้านหลังคือจะไปคาเฟ่นี้เหมือนกันทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่ามันคือคาเฟ่อะไรนะคะ ลึกลับขนาดนี้ อันนี้คือข้างหน้าก็มาอีกอะแล้วผิดอีกเนี่ย คือแบบโคตรทุลักทุเลอะ ดูดิ ทุกคนล้วนมาคาเฟ่นี้ทุกคน ก็คือเราจะต้องออกมาถนนใหญ่ก่อนนะคะทุกคน ซอยที่เราต้องเข้าคือซอยศรีกมลนะคะ อย่าเข้าตามแมปแรกนะคะ ให้ปักหมุดที่ซอยศรีกมล นี่จ้ะกำลังไป นี่ค่ะ ถูกแล้วค่ะ อันนี้ต้องเห็นป้ายร้านแบบนี้ แล้วก็เป็นทางแบบปกติ เมื่อกี้คือทางแบบลูกรังอะ ไปตรงไป เราเจอป้อมยามแล้วทุกคน ที่เขาบอกว่าตรงไปเลยถ้าเจอป้อมยาม โอ้ยกว่าจะถึงรู้สึกว่าครึ่งทางแล้ว กันตนา มันคือกันตนาแบบที่ถ่ายละครทุกคน อันนี้เพิงบุญเพิงพระนางอะไรอย่างงี้ปะ ถ้าจำไม่ผิด นั่นไง ซ้ายมือคาเฟ่หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม สู้อยู่ในกันตนา คือฉันเหนื่อยมากนะกับการหาคาเฟ่นี้เนี่ย โอ้โหทำไมคนเยอะจัง จริงด้วยข้างไงคาเฟ่แล้ว ถึงแล้วจ้ากับร้านโรนะคะ ที่เราจะพาทุกคนมา คนเยอะมาก และจะบอกว่ารถตามหลังเราอะแบบเป็นสิบคันอะทุกคนคือไปผิดมาผิดซอยเหมือนกันอะ นี่นะจ๊ะไปไปและแล้วเราก็มาแล้วค่ะทุกคนถึงแล้วจนได้ มีคนนั่งรอหนึ่งกลุ่ม เมื่อเรามาวันหยุดนะคะทุกคนคนเยอะมาก ได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นโรลาเต้นะคะ เป็น signature ของทางร้านก็จะมีไอติมด้วยนะทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน ไปค่ะ เดี๋ยวจะไปสำรวจนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ตรงเนี้ย แต่ก็คือกาแฟอร่อยนะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเรียบร้อย ย่าถามว่ามาแค่นี้หรอ มาแค่ถ่ายรูปแค่นี้หรอ ใช่ค่ะ ผู้หญิงมันก็แค่นี้แหละค่ะทุกคน นะคะ ย่าก็คือไม่เข้าใจเราว่าไม่เข้าใจวัยรุ่น นี่ feel feel เห็นปะบรรยากาศอารมณ์แบบเป็นสวนอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะลองไปเดินดูตรงกันตนาตรงนู้นนะคะ ที่มันแบบเป็นเหมือนอิฐสวยๆตรงนู้นนะ ไปค่ะทุกคนเราถ่ายรูปร้านนี้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนกาแฟจะบอกว่าอร่อยมากนะคะ ช่วงนี้คือมันเป็นช่วงหยุดยาวเนาะก็คือคนเยอะมากๆเลย ถ้าใครมาวันธรรมดาน่าจะเออไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือแบบคนล้นมาก เดี๋ยวจะพาไปวัดกันต่อนะคะเอาใจคุณย่าค่ะ ร้านนี้นะคะ กาแฟอร่อยนะคะ ทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นแบบ signature ของเขานะมันจะมีไอติมข้างบนด้วยเนาะแล้วก็ร้านที่จอดรถอะไรเงี้ยคือดีหมดเลยถ่ายรูปได้นะคะ เราสามารถเดินไปถ่ายตรงกันตนาได้นะคะ แล้วก็แอบ fail ตรงนิดนึงเพราะว่าช่วงเนี้ยคนมันเยอะมากเพราะมันเป็นหยุดยาวเนาะคนแบบดูดิ จอดรถกันเยอะมาก แล้วก็แบบเราไม่ได้ดื่มด่ำกับคาเฟ่สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าข้างในก็คือโต๊ะเต็มทุกโต๊ะนะคะ ก็พอได้น้ำเสร็จเนี่ยก็เออมาถ่ายรูปไปนั่นนั่นโน่นแล้วก็เดินเล่นมันก็แบบเออไม่ได้ดื่มด่ำอะไรมากมายนะคะ แต่แนะนำเลยว่าให้อ่าน map ใน ไอ จี เขานะคะ อย่ามาตาม Google Map นะคะ เพราะว่ามันพาเราไปซอยผิดนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันแบบมันผิดจริงๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวแปะแผนที่ไว้ให้นะคะ ไปเลยค่ะ เขาบอกให้ไปซะ
ที่สามคือให้เดินไปรอบหลวงพ่อวรศรีทรงช้างเอราวัณสามรอบ จับคอขอสิ่งที่เป็นมงคลจบ
นี่นะคะ ทำบุญจ้า เข้าพรรษา
ทำรักษาสุขเปล่า
นี่นะคะ
ทุกโศกโรคภัย อันตรายอันใด
จ้า
ที่มาต้องตัวข้าพเจ้าตาของข้าพเจ้า ทั้งมีผู้ใหญ่เมตตา
ถวายผ้าหีบศพน้ำมันนะจ๊ะ
เกสรดอกไม้ร้อยแปดนะมี
สองร้อยบาท
มี
ว้าว หลวงพ่อเสวยสุขมงคลปฐม นี่ อ๋อ นี่ไง ลอดราหูนี่ไง นี่ไง มีทั้งลอดท้องช้างนะคะ แล้วก็ราหูต่างๆนะคะ ไปจ้ะ ไปลอดท้องช้าง วนขวาสามรอบ จบไปแล้วนะคะกับ One Day Trip นะคะ ที่พาทุกคนมาเที่ยวศาลายานะคะ จะบอกว่าใกล้กรุงเทพมากๆ เพียงแค่ขับรถมา สามสิบ นาทีนะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ ซึ่งทริปนี้ถ้าใครมาตามนะก็ถือว่าครบหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาไปกินอาหารนะ จะบอกว่าอาหารก็คืออร่อยมากๆนะคะ ไปคาเฟ่นะคะ ทุกคนรวมถึงมาทำบุญด้วยนะคะ ช่วงที่ตูนมาเนี่ยก็เป็นเข้าพรรษาพอดีนะคะ คนก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็วัดที่ตูนมาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเขาจะมีเหมือนแบบมูด้วยนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็คือครบหมดเลย มีทั้งลอดราหูนะคะเอ่อลอดท้องช้างนะคะ หรือว่าพระศิวลีนะคะ ก็คือมีครบทุกอย่างนะคะ คนค่อนข้างเยอะเลย มาตามกันได้จ้ะทุกคนจ๋า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ด้วย บ๊ายบาย